สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ด้านเหนือเขื่อนนะครับ จะสังเกตว่า ระดับน้ำนะครับลดลงไปเยอะทีเดียวนะครับ บริเวณของเหนือเขื่อนราษีไศลนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมีการ ระบายน้ำแค่หนึ่งบานเท่านั้นนะครับ เปิดประตูระบายน้ำแค่หนึ่งบานเท่านั้นนะครับ ที่เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับระดับน้ำก็ลดลงเยอะทีเดียวนะครับ เยอะลงลดลงเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศด้านเหนือเขื่อนราษีไศลกันนะครับ วิวเหมือนทะเลสาบนะครับ สวยงามมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปชมวิวกันครับ